มาทิ้งหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีกันเถอะ
ทราบหรือไม่ ว่าหน้ากากอนามัยหลังจากที่ผ่านการใช้งานแล้วจะกลายเป็นขยะติดเชื้อ ดังนั้นเราต้องทิ้งให้ถูกวิธี เพื่อการกำจัดได้ง่ายและไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นไปดูวิธีกันครับ
อย่างแรกถอดหน้ากากอนามัยโดยการจับที่สายคล้องหูนะคะ จากนั้นจับขอบหน้ากากพับครึ่งตามแนวยาวลงมาสองครั้ง พับตามแนวขวางอีกหนึ่งครั้ง ใช้สายคล้องหูม้วนปลายหน้ากากให้แน่น แบบนี้เลยนะคะ เอาหน้ากากอนามัยใส่ถุงพลาสติก แล้วเขียนคำว่าขยะติดเชื้อไว้ด้วยนะ
ทิ้งขยะติดเชื้อเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก